เฮ้ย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 มีบอสด้วยว่ะเฮ้ยดูดิทุกคนมีบอสด้วยมีบอสด้วยโอ้ยดูดิเขากำลังตีบอสอยู่เว้ย Chariot Requiem เว้ยทุกคนดูดูบอสดิอันนี้ทักทักกำลังตี Requiem อยู่นะทุกคนดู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  โอ้โห damage เก้าจุดหนึ่ง โคตรเท่โอ้โหต่อยใหญ่เลยต่อยใหญ่เลยโอ้ลุมลุมต่อยลุมต่อยอ๋ออ๋ออ๋อหายไปแล้วอ้าวจบแล้ว หายไปแล้ว กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม PARIWAT Roblox นะฮะวันนี้เราอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า A Bizarre Summer นะครับผมนะก็เป็น map แนวสุ่ม stand ฟรีนะครับก็ตอนนี้ก็จะเป็นอ่า map ของเอ่อ map ของทาง A Bizarre Summer นะครับผมนะก็มีทักด้วยมีทักอีกแล้ว แม่งมีทักอีกแล้วเห็นไหมน่ะทักตัวโคตรเล็กเลยรู้สึกว่าตัวเล็กกว่า map อื่นอีกนะตัวเล็กกว่า Extra มั้งเนี่ยเสียงอะไรเขาเปลี่ยนไปด้วยนะโอเคแล้วก็ให้เราเดินมาตรงนี้ครับนี่ตรงนี้ก็จะเป็นที่สุ่ม stand ฟรีนะครับผมนะก็มีลูกแดงกับธนูให้พร้อมเลยนะครับมาเรามาสุ่ม stand กันเลยดีกว่าเราจะได้อะไร ว้า ดูนี่เอฟเฟกต์กันอยู่เวลา โคตรใหญ่โอ้โรโรเลอร์โคตรเร็ว ตูมปุ๊บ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  สนุกโอ้โหโคตรเท่ดูดิแอนิเมชันโคตรเฟี้ยวเลยที่เราเสียบดีกว่าเราจะ stand อะไร อ่ะ อันนี้อนูบิสปกติดีนะไปเออรู้สึกว่า map นี้จะมี Scary Monster ด้วยนะครับทุกคนนะแต่ว่าเราต้องซื้อเอานะรู้สึกมันเป็น stand หรือเปล่าหรือไม่ใช่ stand ผมอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่าผมเคยใช้ในโปรเจกต์โกโจอยู่ Scary Monster นะครับ โอเคใช้ตัวนี้เดินก่อนโอเคมาเดี๋ยวเรามาดู shop กันก่อนว่า shop มีอะไรขายบ้างนะครับ นี่ shop ตอนนี้ Kilo Dog หกสองสี่ห้าห้าก็จะเป็นผู้สร้าง map เนาะนี่ owner นะครับผมนะ Buy something and get out โอเคอ่าซอสนะครับราคา หมื่นสามพันห้าร้อย แวมไพร์ หมื่นสองพันห้าร้อย ฮาร์มอน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ Requiem Arrow หนึ่งหมื่นสองพัน อะไรโฟโก้ห้าร้อย Universe Diary หนึ่งหมื่น นะครับผมนะ เอ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นผู้สร้างเหมือนเดิม Broken Soldier Gear อันนี้ก็จะเป็นขาย Scary Monster นะซึ่ง Scary Monster เนี่ยราคา ห้าหมื่น เยน นะครับนี่เห็นไหมราคา ห้าหมื่น Scary Monster ถ้าเราถ้าเราใช้ไปแล้วเนี่ยเราเราจะถูก reset stand แล้วแล้วก็มันก็จะให้ Scary Monster มาไอไดโนเสาร์สีฟ้าเหรอน่าสนใจ stand ดีกว่าก็มี stand แปลกๆให้เราเลือกเล่นมากมายแล้วก็มีบอสด้วยนะครับนอนมีบอสเอ่อ Chariot Requiem นะไอบอสตัวดำอ่ะอึดหน่อย โอ้โหตัวนี้อีกอะ ก็มีน้องๆให้ item ผมมานะครับก็นี่คือเกมนี้มีระบบ item ด้วยนะ อะไร เกมนี้มีระบบไอเทมด้วยนะครับนี่ตรงแบงค์ที่เก็บไอเทมโอ๊ยเก็บไอเทมนะครับตรงแบงค์เลย ก็จะมี pumpkin กับโอริโอเอาอีกแล้ว มีตัวจากไอตัวไอยาม่วงเลยนะยาม่วงมาจากไอเกม Five Nights Freddy นะมันไม่มีเรื่องหรอก ถ้าใครรู้จักดีนั่นแหละแสดงว่าคุณไม่แก่แล้วนะครับนะ ก็คลิปนี้ผมขอจะสูตรอะไรนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับโอ้โหมันอยู่เวลาต่อหน้าเอ้ย ต่อยหรือฮิวเนี่ยอ๋อ ไอตัวเดิมอีกแล้วนะครับเขามาเดินตามทำไมวะอะไรของเขาวะ คือแบบนี้สามารถทำ King Crimson Black and White ได้นะหรือ Oreo Crimson นั่นแหละ นะครับผมนะ เอ็กซ์ ซี เอ็กซ์ ดี ขอบคุณครับ เฮ้ย เอาอีกแล้ว นั่นนี่สุเละ ตัวอะไรเนี่ย โอ้ยเชิด เออ ตัวอะไรเนี่ยจะมีไอเทม drop ด้วยนะให้เราสังเกตดีๆนะครับไอเทมผมเฮ้ยโจโจ้ไดรี่ว่ะใครให้มาเฮ้ยเอาเอาเอาเรียบร้อยอ่า มีคนให้ Star Platinum มาทำอะไรได้อ๋อให้เรานี่ผมมี pumpkin อยู่เว้ยผมจะมาผสมกันเว้ยจงมาใช้ไม่ได้อย่ายุ่งกับฉันเฮ้ยทักแอคโฟว่ะ มีทักด้วยอ่ะโอเคเอ้ยนี่อะไรอ่ะไอ้นี่ไอ้นี่ตังเหรอเนี่ยเฮ้ยสมุดเดียวไดรี่ Star Platinum ล่างนี้เฟี้ยวดีแฮะทำไมสีมันแปลกๆเนาะสีมันแบบสว่างแปลกๆเนาะ มันมันมันสว่างเกินอ่ะ โอ้ยไอโจโจ้ไดรี่โจโจ้ไดรี่ทำอะไรได้ไม่รู้อ่ะเมื่อกี้ผมได้ตัวอะไรมาแล้วมีคนเอาโจโจ้ไดรี่ให้อยู่ดีก็ได้เป็น Star Platinum มานะมันดีไหมเนี่ย อันนี้ก็ตังนะครับ โอเค ก็ map ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับก็จะเป็นแนวสุ่ม stand ฟรีเนาะก็จะทิ้งลิงก์ map ไว้ใต้คลิปนะครับถ้าใครเล่นในมือถือได้ก็บอกกันด้วยเนาะ ขอบคุณที่คนมารับชมคลิปนี้นะครับผม See you again next time ครับเจอกันครับบ๊ายบายจ้าไปนะจุ๊บ
I, I, I wanna thank you. I, I, I wanna thank you. I, I, I wanna thank you. I wanna thank you all.